เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที โรงเรียนเซนต์โยเซฟนาแก ได้รับความร่วมมือจากคณะแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจโรค และตรวจสุขภาพที่มีความเป็นมาตรฐานสากล จากศูนย์ตรวจสุขภาพ ทรีออ ได้มาให้ความรู้ คำแนะนำ ให้คำปรึกษาและตรวจสุขภาพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้นักเรียน คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพครั้งนี้ประกอบด้วย นักเรียนระดับปฐมวัย ระดับอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบสาม คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยแปดสิบห้า คน รวมจำนวนนักเรียนที่เข้ารับการตรวจสุขภาพทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด คน รายการตรวจสุขภาพสำหรับนักเรียนได้แก่ ตรวจวัดสายตา ตรวจเลือด ตรวจสุขภาพช่องปาก วัดน้ำหนัก ส่วนสูง วัดสมรรถภาพของกล้ามเนื้อ วัดความสมดุลของร่างกาย เป็นต้น และนอกจากนี้ยังมีคณะผู้บริหาร คณะครูบางส่วนที่เข้ารับการตรวจสุขภาพ เพื่อวิเคราะห์โรค พร้อมกับรับความรู้ข้อแนะนำสำหรับการหลีกเลี่ยงและป้องกันโรคภัยต่างๆในครั้งนี้ด้วย